หลังจากที่เราเผาถ่านไปแต่มื้อวานครับ กะปิด ปากถังไว้ หมดคืนครับยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็สิมาเก็บถ่านครับ ครับ เป็นถ่านดีดีครับ ถ่านไม้กุงครับนี่ ไม้กุงพ่อมันหมาดนี่ล่ะ บ่ทันได้ตายดีปานใดครับ เดี๋ยวหาถุงมือก่อนครับ เฮ็ดง่ายๆครับ กล่อมปากถังลงเลย โอ้มานี่ครับ โอ้เป็นถ่านดีอยู่ครับรอบนี้ นี่ครับ เป็นไม้บ่ตายดีบ่แห้งปานใดเลยครับเป็นไม้หมาดๆมันก็สิเป็นถ่านดีครับ นี่ครับ โอ้ก็สิควนแหน่จักหน่อยครับบ่ได้เอาผ้าปิดจมูกมานำ เป็นหยังเรามาระวังเอาครับ ก็ พอได้ดัง ในครัวเรือนนี่แหละครับ บ่ได้เผาขายดอกเพราะว่าเป็นเศษไม้ เศษไม้นี่ครับ เศษไม้ง่าไม้กิ่งไม้อยู่นำ ไร่นำนาเฮานี่แหละครับ ตัดลงก็เอามา เฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนพอได้ เข้าถังได้ครับ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นครับซื้อเพิ่นมันก็แพง ถุงหนึ่งส่ำนี้ก็ อยู่ตลาดก็150 60พู้นเด้ครับ จั่งซี้เราก็เอาหมดครับมันดังดี ไปปิ้งไปย่างดีคักครับ ครับ เนี่ย เกือบเต็มถุงหนึ่ง เอายัดจะน้อยครับ ครับ ได้หรอถุงหนึ่งครับ ถุงนี้ก็สิได้เกือบเต็มเหมือนกันแหละครับ เพราะว่าเผารอบก่อนก็ได้ถุงครึ่ง อันนี้ก็ได้ถุงครึ่ง ก็สิมัน ได้2ถุง3ถุงพอดีครับ เผา2ถังนี่ครับนี่2รอบนี่ สิได้3ถุงปุ๋ยครับ ง่ายๆครับ ถังนี้ก็หาซื้อน้ำทองตลาดบ่อึดครับถังนี้ประมาณ600 บาทแต่ว่าใส่มาเกือบ5 ปีแล้วคุ้มครับ <coughs> สำหรับ พี่น้องผู้ใดอยากเผาสิก็บ่ยากครับเผาง่ายๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ EP ต่อไปสิมาสอนวิธี ลงเตาแล้วก็การจุดไฟการเผาครับ ขั้นตอน ในการเผาถ่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สิจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ ผู้สนับสนุนมาตลอดครับ สวัสดีครับ